ตอนที่ดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีพิจิกนะคะ วันที่ 23 ตุลาคมถึง 22 พฤศจิกายนนี้เนาะต้องบอกว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้กับทุกราศีนะคะ เหมือนกับดาวอาทิตย์เนี่ยเป็น ลักษณะนิสัยใจ เป็นตัวของคนคนนั้นน่ะแล้ว ถ้าเรามองเปรียบเทียบตัวเรานิสัยใจคอเรากับระบบสุริยะจักรวาลใช่ไหมเหมือนดาวอาทิตย์เนี่ยมันเข้าสู่สนามพลังงานของราศีพิจิก ก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยมีนิสัยไปในทิศทางเดียวกัน แต่ขึ้นอยู่กับว่า สิ่งที่เจอเนี่ยมันจะเจอในเรือนไหนเรื่องไหนแตกต่างกัน เพราะนั้นคนที่เข้ามาแล้วเฮ้ยเนี่ยอะไรราศีพิจิกไม่ต้องแปลกใจ เพราะจริงๆแล้วที่เจงจะสื่อให้ฟังเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะ เริ่มต้นนะคะที่บอกไป 23 ตุลาถึง 22 พฤศจิกายนนะคะ อาทิตย์เข้าสู่ราศีพิจิก โอกาสดีๆที่เกิดขึ้นก็คือการเผชิญหน้ากับความกลัวของตัวเอง และได้ทำการปรับปรุงพัฒนาให้มันดีขึ้น ความท้าทายคือการเรียนรู้ที่จะยอมแพ้ออกจากความดราม่าที่มันบังเกิดขึ้นได้นะคะ วันที่ 23 ตุลาคมเนี่ยเวลามันเขาเรียกว่า witching hour นะคะ หรือว่าเป็นเหมือน witch ที่แปลว่าเวทมนต์นะคะ มันอาจจะมีความสอดคล้องหรือว่าอาจจะมีเรื่องราวที่มันดูลึกลับนะคะ ตามสไตล์ของพิจิกเนาะ คือต้องบอกว่า ในช่วงเดือนนี้นะหลายๆคนนะคะอาจจะสัมผัสได้ถึงอำนาจความจริงจังความลึกลับ แล้วมันก็เกิดขึ้นกับใกล้ๆกับวันฮาโลวีนแล้วก็อีคลิปก็เกิดขึ้นด้วย เรียกช่วงนี้นะว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ ที่เปลี่ยนไปให้เป็นไปตามที่เราต้องการก็ว่าได้นะคะ ว่าด้วยการที่ดาวเข้าสู่ราศีพิจิกนะคะ ทุกๆคนเลยนะ ทุกๆราศีเลยนะ จะมีความรู้สึกถึงการเหมือนกับ rebirth อะค่ะ ตายแล้วเกิดใหม่ เริ่มต้นใหม่ จากตอนที่ก่อนหน้านี้ดาวอาทิตย์อยู่ในราศีตุลหลายคนอาจจะรู้สึกอะไรที่แบบเบาๆ สบายๆ ชิลๆนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นลักษณะของการที่เราจะไปพบเจอกับความซับซ้อน passion ความมืดนะคะ หรือแม้แต่การอิจฉาริษยานะคะ ความดราม่าบังเกิดแบบนี้ก็หลายคนอาจจะมีได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าต้องพูดอย่างนี้ค่ะว่าความ dark อะค่ะ มันก็ไม่ได้น่ากลัวเลยซะทีเดียวนะ จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราทุกคนด้วยซ้ำ เพราะว่ามันจะทำให้เราอะค่ะได้สามารถเข้าถึง มุมมืด ความ dark เงามืดของเราเอง ทำให้เราอะค่ะต้องเข้าไปเรียนรู้ เข้าไปพัฒนาเติบโตในเรื่องนั้นๆนะคะ ให้เห็นว่าเฮ้ยเหรียญมันมี2ด้านมันมีด้านดีมันมีด้านเสียมันมีด้านที่เราส่องแสงสว่างสดใสแล้วก็มีด้านที่เป็นเงามืดของเราเองเพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่ ดาวต่างๆเข้าสู่ราศีพิจิกเนาะมันเป็นช่วงเวลาที่เราจะเข้ามาปรับทำความเข้าใจกับจุด มืดจุดบอดหรือว่าสิ่งที่เรากังวลใจอยู่ทีนี้ก็ต้องบอกว่าช่วงฮาโลวีนเนาะมันเกิดขึ้นในช่วงนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะว่าตามความเชื่อของโบราณนะคะบอกว่า วันในช่วงเดือน31ตุลาคมใช่ไหม หรือว่าในช่วงเดือน10นี้เนาะตามความเชื่อโบราณเนี่ยเขาบอกว่าเป็นวันที่เป็นจุดเชื่อมร่วมระหว่างโลกมนุษย์และโลกวิญญาณนะคะที่เขาเรียกว่า thinner เนาะคือผอมคือบางที่สุดเลยนะคะแล้วก็มันเป็นช่วงเวลาที่เราควรที่จะทำการเยียวยาตัวเราเองนะกับบรรพบุรุษนะคะ ให้เราอะค่ะระลึกถึงบรรพบุรุษ ญาติพี่น้องวิญญาณที่ลาจากเราไปแล้วเราก็เรียนรู้จากพวกท่านนะคะว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นเราเรียนรู้จากอะไรจากพวกท่านได้บ้าง 19 พฤศจิกายนนะคะก็จะเป็นช่วงอีคลิปใหม่อีกรอบหนึ่งในราศีพฤษภนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่หลายคนอาจจะปล่อยให้บางสิ่งบางอย่างตายไปจากเราไปและบางอย่างเกิดขึ้นใหม่ขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ในส่วนของ ความรักการงานหรือว่าสถานการณ์ที่ค่อนข้างซับซ้อนนะคะก็ให้จำไว้ว่าราศีพิจิกเป็นราศีของการเยียวยาเป็นราศีของนักจิตวิทยาเป็นราศีของนักสืบนะคะแล้วก็เป็นราศีของการที่จะล่วงรู้บางสิ่งบางอย่างที่ลึกลงไปนะคะ แล้วก็มันเกิดขึ้นครั้งใหม่เพราะว่าพิจิกกับพฤษภ ที่บอกว่าจะเกิดอีคลิปเกิดขึ้นมันจะเกิดทีมันจะเกิดเป็นแกนเนาะก็คือจะเกิดขึ้นในส่วนของความสมดุลเกิดขึ้นของการความ intense แบบ รักมากเกลียดมากเนี่ยมันเหมือนกับเราต้องมา balance สมดุลให้ได้แล้วก็30ตุลาคมก็คืออาทิตย์ อังคารพุธนะคะเข้าสู่ราศีพิจิกนะคะจนถึงวันที่5พฤศจิกายนก็เป็นช่วงเวลาที่หลายคนนะคะสุดโต่งในชีวิตมาก all or nothing ไม่มีตรงกลางทำกับไม่ทำไม่ว่าจะเป็น ลักษณะที่แสดงออกความคิดคำพูดนะคะคือมันมาพิจิกอะมันมาสุดโต่งอยู่แล้วอะแต่ว่าเรื่องคุณคือต้องดูว่ามันเกิดในเรื่องไหนเรือนไหนที่พูดไปข้างต้นเนาะและสุดท้าย4พฤศจิกายน New Moon ในราศีพิจิกก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะ New Moon เนาะบอกไปแล้วว่าเป็นเหมือนกับ องุ่นที่เพาะเมล็ดนะคะก็คือมันการเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความคิดไอเดียเจตนารมณ์ของเราใหม่ๆเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ๆไปในหลาย เดือนประมาณสัก 4-6 เดือนถัดจากนี้ก็ว่าได้ค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J569 Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและการทำงานผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะนี้นะคะก็จะมาถึงในส่วนของชาวตุลในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนาะก็ต้องบอกว่ามันอาจจะ เขาเรียกว่าบางคนมาตามบางทีแจงทำไม่ทันแจงก็จะข้ามเดือนเลยนะตรงนี้นะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะแต่ว่า เรียกว่าเอาเป็นว่าเสี่ยงดวงแล้วกันจะได้ดูหรือเปล่าเดือนนั้นนะแต่ถ้าสมมติว่ามาถัดไปก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะตรงนี้นะโอเคทีนี้มาดูในส่วนของชาวตุลนะคะผู้ที่เกิดระหว่างวันที่22กันยายนจนถึง21ตุลาคมนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะสิ่งที่วิดีโอที่แจงใส่ไว้หน้าคลิปอะค่ะมันเป็น วิดีโอภาพรวมนะคะที่สามารถเกิดได้กับทั้ง12ราศีนะคะก็คือเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกนะคะจะส่งผลให้กับชาวตุลเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไม่ต้องแปลกใจเนาะหลายคนอาจจะแบบมางงเอ๊ะตกลงพูดราศีพิจิกหรือราศีตุลกันแน่นะคะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะคะก็ บอกไปแล้วเนาะเป็น โหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ Western Astrology ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ดูได้นะคะ เริ่มต้นกันนะคะเมื่อดาวอาทิตย์เขาย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกซึ่งเป็นเรือนที่2ของคุณนะคะก็ในเรื่องของการเงินนะคะมีโอกาสช่องทางการหาเงินเยอะแยะมากมายเลยทีนี้เนี่ยพลูโตมันทำมุมฉากกับดาวอาทิตย์บางคนน่ะอาจจะเจอสภาวะที่ค่อนข้างจะเขาเรียกว่ากดดันซีเรียสจริงจังหรือว่ามันเหมือนกับ มีอิทธิพลจากผู้มีโดนกดดันจากผู้มีอิทธิพลแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะช่วงวันที่23ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ แล้วก็ พอถัดมานะคะก็วันที่30ตุลาคมก็จะมีดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกนะคะซึ่งก็เป็นเดือนที่2ของคุณหลายคนอาจจะมีช่องทางการหาเงินเยอะแยะมากมายเข้ามาเหมือนกันเป็นการ take action แต่ทีนี้เนื่องจากว่า ต้องบอกว่าระวังระวังเพราะมันเป็นมุมฉากเนาะ1และ2ก็คือตัวคุณเองอ่ะบางครั้งอาจจะมีความมั่นใจที่มันมากเกินไปนะคะในช่วงนั้นก็ต้องใจเย็นๆเบาๆนะแล้วก็เหมือนกับ ใช้คำว่า พยายามระวังผู้ใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยไม่ใช่กำนันนะแต่เป็นว่าเป็นเหมือนกับคนที่มีอิทธิพลกับตัวคุณอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าหัวหน้างานก็ได้นะคะอาจจะมีภาวะขัดแย้งกันได้ต้องระวังเป็นพิเศษนิดนึงเนาะถัดมานะคะวันที่4พฤศจิกายนนะคะก็จะเป็นในส่วนของ New Moon เกิดขึ้นในราศีพิจิกซึ่งก็เป็นเรือนที่2ของคุณนะคะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการเงินการหางานหาเงินทำด้วยตัวเองหรือแม้แต่การที่เราหันมาดูแลตัวเองมากขึ้นรักตัวเองมากขึ้นบางคนมีโอกาสที่จะได้ ทรัพย์สินเคลื่อนที่นะคะได้บ้านได้รถได้ จักรยานเหรอหรือว่ารถใหม่ๆนะคะให้กับตัวเองได้เช่นกันนะคะช่วงเวลานั้นเนาะแบบมาอยู่ก็มาแบบปาฏิหาริย์เลย คือจะบอกว่าการเริ่มต้นใหม่ของคุณอ่ะมันดีก็ดีนะเพียงแต่ว่ามันมียูเรนัสที่มันมาทำมุมเล็งอยู่อ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะบางคนอาจจะรู้สึกถึงแบบเฮ้ยทำไม มันปุบปับมันได้ปุบปับมันเสียแบบนี้เกิดขึ้นได้อ่ะก็ต้องระวังเป็นพิเศษนิดหนึ่งเนาะตรงนี้จริงๆ แจงส่วนตัวนะ ที่อังคารพลูโตอ่ะ เกิดขึ้นอ่ะนะคะกับตัวเองนะที่ผ่านมาต้องบอกว่า ไปให้เลือดใช่ไหมแล้วคือมันเป็นวันที่องศาห่างกัน3องศาพอดีแล้วจริงๆก็ไม่ใช่ว่าไงอะลองมาดูสังเกตว่าดาวตัวเองมีอะไรเกิดขึ้นบ้างที่สำคัญใช่ไหมอังคารพลูโตอังคารเสาร์เนี่ยมันก็เป็นพวกอุบัติเหตุรุนแรงต่างๆนานาใช่ไหมอันนี้เล่าให้ฟังเนาะก็คือตัวเองไปให้เลือดแล้วปรากฏว่าเลือดไม่ไหล เช็คอะไรทุกอย่างสิ่ง แข็งแรงสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วแต่ว่าพอเวลาที่เหมือนให้เลือดอะค่ะแล้วถ้าคนให้เลือดก็จะรู้ใช่ไหมถ้าเป็นที่ไทยอะเขาจะให้กินน้ำเยอะมากแต่ที่เนี่ยเหมือน มันก็ไม่ได้แบบมีให้กินน้ำคือกินน้ำก็กินปกติแต่แบบไม่มีแท้งให้กินน้ำมาก่อนนะคะแล้วตัวเองก็มาวิเคราะห์หลังจากนั้นเพราะว่าปกติให้เลือดมาหลายสิบเป็น20ครั้งอะก็คือไม่เคยมีอะไรเหตุการณ์ประมาณนี้นะก็คือ เนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นเลยอังคารพลูโต อังคารเสาร์เนี่ยที่มันเกิดขึ้นกับตัวเองนะก็คือแบบเหมือนกับพยาบาลเนี่ยเขาต้องมาจับเข็มอะแล้วก็มายืนอยู่ให้กำลังใจอยู่เพราะว่า พอเวลาที่มันเลือดไม่ไหลอะมันก็จะแบบ ใช้คำว่าไงเครื่องมันก็จะ วนอะหมุนหมุนหมุนแบบร้องดันอยู่นั่นแหละอะไรเงี้ยซึ่งตัวเองก็คิดว่าเฮ้ยมันมีดาวอะไรที่บอกกับตัวเองได้ใช่ไหมก็เพิ่งมาเห็นสังเกตแล้วว่าอ๋อโอเคคงจะเป็นอังคารที่ทำมุมแน่แน่เลยซึ่งของคุณเองเนี่ยจริงๆถามว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ไหมก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้อังคารเสาร์อังคารพลูโตก็ต้องบอกว่ามันมีเหตุแบบรุนแรงเจ็บปวดแบบนี้ตัวได้เหมือนกันนะเพราะว่าครั้งนี้จะบอกว่าเป็นครั้งที่การให้เลือดรู้สึกแบบ มันแปลกๆนะมันชาๆแต่ก็ถามว่ารอบหน้าจะไปให้อีกไหมก็คงจะไปให้แต่ต้องกินน้ำให้มากกว่าเดิมนะเพียงแต่ว่า ให้มาเป็น20ครั้งก็ไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้นะคะซึ่งช่วงเวลานี้ต้องบอกว่าอังคารพลูโตถ้ามันไม่ใช่เรื่องแบบ physical คือเรื่องร่างกายอ่ะซึ่งเรามีโอกาสที่จะแบบหกล้มมิด บารถเฉียวชนอะไรเงี้ยหรือว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้อะทีนี้พลูโตมันอาจจะเป็นคนก็ได้เนาะคนที่แบบเป็นผู้อิทธิพลกับตัวเราเองก็ได้ก็ต้องระวังเป็นพิเศษนิดนึงนะคะ ทีนี้ถัดมานะคะวันที่5พฤศจิกายนก็จะมีดาวศุกร์ที่เข้าสู่ราศี แคปริคอร์นคือมังกรก็คือเรื่องของที่อยู่อาศัยของคุณบ้านคุณเองนะก็ต้องบอกว่า มีโอกาสเหลือเกินที่จะได้เงินจากครอบครัวนะคะที่เข้ามา support นะคะหรือว่าจะทำธุรกิจครอบครัวก็ได้นะคะดีอยู่นะเพียงแต่ว่าเนปจูนกับศุกร์เนี่ยมันฉากกันก็ต้องระวังเรื่องของการแบบ เหมือนโดนหลอกอะเอาเปรียบนิดนึงนะตรงนี้มีโอกาสสูงนะมีโอกาสที่จะโดนเอาเปรียบอยู่ๆเงินหาย ระวังเรื่องแบบเหมือนลูกน้องบริวารบางที ทำนำมาซึ่งความเสียหายในเรื่องการเงินให้ตัวเองได้ก็ต้องระวังนิดนึงเนาะถัดมาก็ 5 พฤศจิกายนดาวพุธเข้าสู่ราศีพิจิกเนาะก็จะเป็นภาวะแบบ ใช้คำว่าการสื่อสารความคิดในเรื่องการเงินดีนะคะบางทีถ้าคุณมีเหตุให้ต้องไขปริศนานะเกี่ยวข้องกับเรื่องการหาเงินหรือว่าการลงทุนหรือแบบเฮ้ย เงินหายไปไปอยู่ที่ไหนเอ๊ะหรือว่าลูกน้องฉันเอาไปอันนี้มันมีโอกาสเกิดประมาณนี้เกิดขึ้นไม่ต้องระวังระแวงอะไรมากมายแต่ว่าต้องเราเขาเรียกว่าให้เฝ้าดูหน่อยนะคะตรงนี้นะ แล้วก็ถัดมาก็ 19 พฤศจิกายน นะคะก็จะเป็นช่วงเวลา full moon นะ Partial Lunar Eclipse เกิดขึ้นนะคะก็ เป็น full moon ที่เกิดขึ้นพร้อมกับ node นะคะซึ่งของคุณเกิดในเรื่องของการหางานหาเงินนะคะเขาเรียกว่าเป็น other people money นะคะเงินของคนอื่นที่เขาจะมาให้คุณนะ support ดูแลช่วยเหลือคุณอะไรก็แล้วแต่นะหรืออาจจะเป็นเงินมรดกหรือว่าเป็นการแบบเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะคะคุณเองมีโอกาสที่จะเกิดเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นได้นะคะลงทุน passive income นะคะมีความรู้สึกถึงการจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่โปรเจกต์นี้ที่ทำอยู่มีการจบอะแล้วก็ทำสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นได้ช่องทางการหาเงินเนี่ยได้แบบปาฏิหาริย์ได้นะคะเดี๋ยวจะสรุปวันให้คุณนะคะจนถึงวันที่ 21 นะ พฤศจิกายนนะคะก็ วันนี้วันที่เท่าไหร่28แล้วเนาะก็เป็นวันที่28ตุลาคมเนี่ยนะดาวศุกร์ก็เซกไทพฤหัสนะเป็นวันดีมากๆเลยนะก็ความคิดดีความคิดบวกนะคะมันมีใช้คำว่ากำลังใจมองโลกในแง่ดีนะคะเกิดขึ้น30ตุลาคมอันนี้เสาร์ฉากกับ อังคารขอโทษเสาร์ฉากกับดาวอาทิตย์นะคะอันนี้อาจจะต้องเป็นภาวะจริงจังซีเรียสมากหน่อยนะคะโดยเฉพาะสิ่งที่เกิดจากเรื่องความรักนะคะเรื่อง ตัวตนตัวเองนะคะอาจจะมีความรู้สึกถึง ความต้องการความจริงจังในชีวิตนะคะแล้วก็ บางครั้งอาจจะเหมือนโดนปฏิเสธได้นะคะเตรียมใจนิดนึงแล้วก็อังคารย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกก็จะเป็นภาวะที่เหมือน คิดอะไรเป็นกลยุทธ์อะ strategic อะเยอะหน่อยนะคะแล้วก็อาจจะมีภาวะแบบ เหมือน priority ทำจัดลำดับความสำคัญตัวเองค่อนข้างชัดเจนมากหน่อยนะคะ ถัดมาวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะดาวพุธทรายกับดาวพฤหัสอันนี้วันดีนะฉลาดคิดหัวแบบหัวไวอะคิดอะไรก็ออกนะ วางแผนอนาคตได้ดีนะคะแล้วก็เห็นทุกอย่างเป็นโอกาสไปหมดเลยนะคะ2พฤศจิกายนอันนี้พุธฉากพลูโต เป็นวันที่ค่อนข้างจะเครียดหน่อยนะคะถ้าใครจะเจรจาธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องระวังเป็นพิเศษนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นวันที่ต้องใช้ความจริงมากหน่อยในการตัดสินใจไม่ว่าทำอะไรก็แล้วแต่ 3 พฤศจิกายนดาวจันทร์กุมกับดาวพุธ เป็นวันที่ ต้องการ clarify ทุกอย่างสิ่งขอให้ชัดเจน แล้วก็ใช้เหตุผลใช้ความรู้มากๆในการคุยกัน sweet conversation ก็คือขอให้แบบใช้ความหวานนิดนึงในการสื่อสารเนาะก็จะทำให้เราสามารถเชื่อมกับคนรอบข้างได้ดี 4 พฤศจิกายนอังคารอาทิตย์ตรงข้ามกับยูเรนัสนะคะ อันนี้แบบบางครั้งสิ่งที่ไม่คาดการ unpredictable อ่ะมันชอบเกิดขึ้นในวันนี้นะ 12 ขอโทษ 4 พฤศจิกายนมี new moon เกิดขึ้นที่ 12 Scorpio ด้วยเนาะก็อันนี้เหมือนเป็นจังหวะที่คิดอะไรไปถึงรากของมันอะเหมือนต้นตอมันคืออะไรอะนะ แล้วก็เป็นวันที่จันทร์กุมกับอังคารด้วย 3 องศาก็อาจจะ sensitive มากหน่อยนะคะ ตรงนี้นะ 5 พฤศจิกายนก็ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีมังกร ก็เป็นช่วงเวลาที่เขาใช้คำว่า การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วก็ความชัดเจนต้องการความชัดเจนในเรื่องความสัมพันธ์นะ commitment ต่างๆ เราเป็นวันที่พุธย้ายเข้าสู่ดาวราศีพิจิกด้วย ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยค่อนข้างจะอาจจะ emotional นิดนึงนะคะ แล้วก็เหมือนกับคิดอะไรก็คือใช้ลางสังหรณ์ตัวเองได้เลยนะคะ ชัดเจนแน่นอน 6 พฤศจิกายนดาวพุธก็เซ็กไทวีนัสนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ต้องความสัมพันธ์ที่มันแนบแน่นมากขึ้น ต้องการความช่วยเหลือมีความ loyalty มากขึ้นนะคะ แล้วก็ 8 พฤศจิกายนก็ดาวจันทร์กุมกับดาวศุกร์นะคะ อันนี้เป็นวันที่แบบใช้คำว่าเป็นวันที่คุณต้องใช้ความพยายามเมื่อคุณต้องปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นนะคะ แล้วก็อาจจะช่วงเวลาที่มันเป็น connection น่ะต้องไปเชื่อมต่อคนอื่นๆ new relationship patterns ก็คือเกิดภาวะความสัมพันธ์แบบใหม่ๆ ขึ้นกับตัวเองนะคะ 9 พฤศจิกายนก็จันทร์กุมกับพลูโตนะคะ intense มากนะ แล้วก็เหมือนบางทีก็ต้องเป็นวันทางการปลดปล่อย บางทีต้องมีอาจจะต้องระวังการควบคุมจากผู้มีอิทธิพลได้นะคะ 10 พฤศจิกายนก็จันทร์กุมกับเสาร์ มันจะเครียดอะวันนั้น อันนี้คือต้องบอกว่าถ้าดูส่วนตัวใดๆก็ตามจะไม่ได้แบบใช่ไหมคือเราคงไม่มานั่งดูกันรายวันเนาะ แต่อันนี้เป็นโบนัสพิเศษให้นะคะ ก็คือ อันนี้แถมให้แล้วกันเผื่อใครจะจดเอาไว้นะ ก็คือจันทร์กุมพลูโตใช่ไหมวันที่ 9 พฤศจิกายนใช่ไหมอาจจะต้องปลดปล่อยอารมณ์ความรู้สึกนิดนึง 10 พฤศจิกายนก็จันทร์กุมกับเสาร์อันนี้เป็นวันที่ค่อนข้างแบบซีเรียสจริงจังอะต้องการอะไรที่มันแบบจริงจังในชีวิตมากขึ้นอะนะ 11 พฤศจิกายนก็จันทร์กุมกับพฤหัสอันนี้วันดีนะความหวังความฝันมีมองเห็นอนาคตที่ดีมากๆทำอะไรก็ทำตอนนั้นแบบเป็นวันที่ดีมากๆของคุณนะแล้ว 12 พฤศจิกายนก็อาทิตย์ trine เนปจูนอันนี้แบบเหมือนเนปถ้ามุม trine นะมันจะเป็นมุมที่แบบเหมือน intuition นะลางสังหรณ์การใช้ เหมือนปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในวันนั้นอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องตัวตนที่เกิดขึ้นทำได้สำเร็จนะ แล้วก็ 13 พฤศจิกายนก็ดาวพุธตรงข้ามกับยูเรนัสคือเป็นวันที่แบบ เปลี่ยนใจโลเลหน่อย ช้อยเยอะหน่อยช่วงนั้น 15 พฤศจิกายนนี่ไปอย่างไวนะคะเสาร์ฉากกับ พฤหัสก็เป็นช่วงเวลาที่แบบต้องปรับตัวเยอะหน่อยอาจจะทำอะไรแล้วแบบทำมันเหมือน exaggerate อะมันเหมือนกับทำอะไรให้มันดูใหญ่เกินกว่าความเป็นจริงอะโชคดีไหมวันนั้นก็ดีนะเพียงแต่ว่ามันจะเยอะเกินความเป็นจริงได้ต้องระวังหน่อย 16 พฤศจิกายนก็อาทิตย์เซกไทพลูโตอันนั้นเป็นวันที่แบบ โอกาสความสำเร็จมีเข้ามาเยอะเพียงแต่ว่าต้องพยายามหน่อยแต่มันก็คือทำได้มาสำเร็จนะ17 พฤศจิกายนอังคารตรงข้ามกับยูเรนัสอันนี้ดราม่าบังเกิดต้องระวัง 18 พฤศจิกายนพุธทรายเนปจูนคิดฉลาดพูดฉลาดนะคะ19 พฤศจิกายนศุกร์ทรายยูเรนัสก็เป็นวันที่ดีนะความรักดีนะคะคนดี partner ดีนะคะ20 พฤศจิกายนก็พุธฉากพฤหัสอันนั้นจะเป็นวันที่แบบ รับปากอะไรไว้แล้วทำไม่ได้ก็ต้องระวังนิดนึงอ่ะโอเคเยอะละ เดี๋ยวนะพูดเยอะแล้วมาในส่วนของเรื่องงานนะคะเรื่องงานของตามหน้าไพ่ของชาวตุลเป็นยังไงบ้างนะคะ อาจจะเป็นช่วง work งานเยอะไปหรือเปล่าปัญหาเยอะไปหรือเปล่าช่วงนี้เนาะคุณอาจจะต้องมีการเดินทางหรือว่าผ่อนคลายหรือว่าปรับปรุงจิตใจ ปล่อยวางนิดนึงเนาะบางทีถ้าเราหาทางออกไม่ได้อะทำไปก่อนก็ได้นะแล้วมันจะได้แบบ ใช้คำว่าไงอะปัญหาเวลามันมีอะเราชนปัญหามันก็ชนไม่ได้อะชนก็ไม่เจอทางออกสักทีเราอาจจะเรียบเรียกเคียงๆไปข้างๆก็น่าจะดีกับเราเหมือนกันนะคะเรื่องงานนะแต่ว่าปลายสัปดาห์ปลายเดือนน่าจะดีขึ้นเรื่องเงินนะคะตรงนี้เป็นไพ่แห่งชัยชนะได้เงินจากการเดินทาง victory ขึ้น2ใบเลยนะคะจบ เริ่มต้นใหม่ได้เงินจากโปรเจกต์เด็กน้อยโปรเจกต์ที่เคยเจอเคยทำเคย ฝันอยากทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะอันนี้ลองดูมีโอกาสที่ดีได้แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของการเรียนนะคะ อาจจะรู้สึกถึงความยากนิดนึง อาจจะสับสนไม่แน่ใจว่าจะยังไงหรือว่าเรื่องการเงินมาเกี่ยวข้อง โอกาสใหม่ๆเข้ามาต้องปรับเปลี่ยนหลายรอบหน่อยกว่าจะสำเร็จเนาะ ก็เข้าใจว่าเป็นช่วงโลเลแบบลังเลของตัวเองไม่รู้จะเอายังไงดีนะคะใจเย็นๆนิดนึงเนาะหนักหน่อยเหนื่อยหน่อยแต่ว่ามันต้องปรับหน่อยแต่ว่าสำเร็จได้ไหมสำเร็จได้แหละ การสุขภาพ เดี๋ยวจะดีขึ้น อยู่กับตัวเองมากหน่อย แสดงว่าสภาวะจิตใจคุณจะนิ่งขึ้นกว่าเดิมแล้วอะพอคุณนิ่งขึ้นอะไรหลายอย่างมันก็ดีขึ้นได้นะมองอย่างนี้นะ ก็ดีไม่มีปัญหาอะไรนะคะในเรื่องของความรักนะคะ ภาวะการรอคอยนะคะอาจจะมี2 option 2คน2 2เกิดขึ้น ลังเลใจไม่รู้จะยังไงกันแน่นะคะ ดราม่าบังเกิด นิ่งเอาไว้ก็ดีค่ะ บางทีสิ่งที่เราทำได้คือการนิ่งนะคะ ถ้ามันต้องเลือกนะ เราก็เฉยๆไว้ก่อนนะคะ อาจจะต้องมีการพูดคุยกับใครสักคน Girl Talk เนาะ แล้วก็ พวกอุปสรรคต่างๆ มันเรียนรู้จากความผิดพลาดก็น่าจะดี ตายแล้วเกิดใหม่เนาะ Coffin นะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยเราจะรู้สึกถึงการที่แบบเฮ้ยถือไพ่ในมือเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็พยายามที่จะ ใช้คำว่าเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตก็จะดีเหมือนกัน และไพ่จบแล้วก็คือ การเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่นะคะ จะดีคุณมากกว่านะคะ ถ้ามองแล้ว ความสัมพันธ์เป็นไพ่แบบ renew rebirth ใหม่ค่อนข้างจะเยอะ เรียนรู้พยายามทำตัวเองให้มี option นะคะ คุยกับคนอื่นบ้างก็ได้ ถ้าบางทีเราจะคิดไม่ออกนะ ก็อาจต้องหาที่ปรึกษาก็น่าจะดีค่ะ โอเค ขอบคุณมากเลยค่ะทุกคนไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ